สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นฉบับสั้นๆนะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนั้นต้องปิดหน้าเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านชิราคาวากุนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ บรรยากาศดีมากนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านสะดวกซื้อของที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็แบบอย่างดูในคลิปเลยก็คือจะมีแบบของที่คล้ายไทยมากเลยนะคะ อย่าง วัสลีนเนาะ <laughs> ใช่ แต่ก็จำไม่ได้แล้วว่าราคาอันไหนแพงกว่า ก็ไปกันแบบเร็วๆเลยดีกว่า หลังจากสักพักที่เราได้เลือกซื้อของนะคะ ก็เห็นในตะกร้าใช่ไหมคะ ก็จะแบบมีของที่แบบเวลาที่เขาไปญี่ปุ่นกันเนี่ย เขาก็จะฮิตๆซื้อกันเนาะ เราก็รู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วก็ซื้อกันมานะ ก็รู้สึกว่าพอกินแล้วรสชาติก็อร่อยแปลกตาดี แปลกใจหรือเปล่า หลังจากที่เราเลือกซื้อได้สักพักนะคะ เราก็กำลังจะไปจ่ายตังค์ ใช่หรือเปล่านะคะ คิดว่ากำลังจะไปจ่ายตังค์แต่ก็เจอของน่ากินอีกแล้ว อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ไปจ่ายสักทีนะ ก็คืออย่างง่ายๆเลยเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ย คือบรรยากาศเขานะ สิ่งที่ประทับใจหรือเขามีความแบบ สะอาดมาก เป็นเมืองที่แบบสะอาด ไปมาแบบ5วันมั้ง เจอขยะแค่ชิ้นเดียวอะ แล้วพอมีขยะบนรถนะทุกคน คือเขาอะ มีการแบบเรียกรถตำรวจเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นห่วงเรื่องของระเบิดมาก มันเคยมีกรณีนี้แบบเกิดขึ้นกับเขาไง ถนนเขาเลยไม่มีถังขยะวางริมถนนเลย แล้วพอมันมีถุงหล่นเนี่ย คือแบบบางทีมันอาจจะเป็นถุงจากรถปลิวลงมาก็ได้นะ แต่แบบเขาก็ รู้สึกว่ามันอาจจะอันตราย ก็เลยแบบเรียกรถมา ดูว่าตรงนั้นมันคืออะไร อันนี้ก็เป็นความประทับใจนะ คือแบบบ้านเมืองสะอาด แล้วก็ผู้คนอ่ะ เวลาเราหาของไม่เจอนะ เราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษญี่ปุ่นก็ไม่ได้ใช่ไหม เราก็แบบพยายามอ่ะ แล้วเขาก็แบบใช้ translate อ่ะมาให้เราพูดเพื่อที่แปลเป็นภาษาที่เขาเข้าใจ แล้วสรุปก็คือหาเจอด้วย คือแบบพีคมาก ส่วน คิวบอยญี่ปุ่นก็คือดีนะ น่ารักกรุบกริบ <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบอยู่ที่เป็นวัดอะไรสักอย่าง ซึ่งวัดเนี้ยจะมีของขลังขายด้วย ช่วงนั้นอ่ะจะฮิตที่เป็นถุงผ้า แบบเรื่องความรัก เรื่องการเรียนอะไรแบบเนี้ย ก็สุดท้ายนะคะ ก็แบบ จากลากันไปด้วยบรรยากาศที่แบบ สวยๆงามๆเนาะ แบบบรรยากาศของผู้คน ก็ขอให้โควิดหมดไวๆนะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ